โห วัดนี้อลังการมาก ดูด้านหลังนี่แบบว่าเจดีย์สี สถาปัตยกรรมภายในวัดก็อลังการมากเลยนะครับ ดูนี่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่กันก็คือ วัดพุทธวนารามนะครับ หรือวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จึงถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมความสวยงามภายในวัดกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปกันเลยจ้า ดูนี่ เสาต้นใหญ่มาก ดูทุกคนนี่ ดูนี่ เห็นไหม นี่ไม่ได้แน่นะ ดู เราพยายามจะแบบว่า น่าจะแบบว่า4คนโอบไม่มิดอะ ด้วยความใหญ่ของเสานะครับ ดูเสาทุกต้นใหญ่มากนะฮะ จากต้นไม้เลยอะแบบว่าเป็นซุงต้นใหญ่ๆเลยนะ โห ขนาดเสาหอระฆังนะครับ นี่ตรงนี้ด้านหลังนี่ หอระฆัง เสาใหญ่มาก เสาต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ มาดูนี่ โหเสาแต่ละต้นไม่ใช่ต้นเล็กๆเลยนะครับ เป็นเสาต้นใหญ่ที่เป็นแบบว่าจากต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยอ่ะ อลังการ อลังการมากๆเลย นะฮะ สถาปัตยกรรมภายในวัดก็อลังการมากเลยนะครับ ดูนี่ทั้งเจดีย์แล้วก็มี สิ่งปลูกสร้างที่ดูเป็น feel แบบว่าบรรยากาศคล้ายกับทางเหนือเลย นะฮะ โห วัดนี้อลังการมาก ดูด้านหลังนี่แบบว่าเจดีย์สีทองแบบว่าเวอร์วังอลังการเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของพญานาคก็แบบว่า สีสวยอ่ะ งดงามเลยนะฮะ มีทั้งหมด4สีเลยมั้ย มีสีเขียว สีฟ้า สีขาว และสีดำนะฮะ น่าจะเป็น พญานาคทั้ง4ตระกูลเลยนะครับ นี่ แล้วก็บรรยากาศดีมาก เพราะเจดีย์นี้อยู่กลางน้ำเลยนะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความสวยงามของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ถือว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างจะมีความอลังการที่เท่าที่สังเกตได้ คือเสาแต่ละต้นใหญ่มากนะครับ และยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ